น้องกันไปไปล้วงไหเสี่ยงโชคไปเอาแล้วหยิบมาลูกหนึ่งแล้วเอาไปหยิบแล้ว นี่หยิบมาแล้ว อ่ะหยิบมาแล้วนี่อ่ะหยิบแล้ว หยิบมา มา เอามาอีกสองลูกเอามาอีกลูกหนึ่ง เด็กจะได้บาน หือ ลบกันละติ ได้ยังครับ ได้ยังเนาะ
โอ้ยพอไปปะ
เลขสี่ อันนี้เลขสี่เนาะ เลขสี่เอา พอแล้วครับพอแล้วได้เลขสี่ทั้งสองตัวเลยโอ้ ครับ ครับวันนี้พาน้องกันมาทำบุญที่ ไหว้พระที่หลวงปู่ผ่านปู่วงที่บ่อพันขันนะครับ น้องปลาหลวง คูปองเชียงโชคนะครับ ได้สี่นะครับ <laughs> รวมมาสองลูกได้สี่ทั้งสองลูกนะครับ ครับขออนุญาตถ่ายหลวงปู่ผ่านนะครับเป็น พระผู้บ้านผู้เมืองนะครับเจ้าเมืองโบราณนะครับที่บ่อพันขัน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลวงปู่ผ่านปู่วงนะครับ คนก็มาทำบุญนะครับถวายไก่หมู บนบานศาลกล่าวนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ คนมาทำบุญแล้วก็มีคน ใจบุญใจกุศลมาสร้าง ศาลานะครับ ครับเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นบ่อปันขันนะครับเป็นแต่ก่อนนี้เป็นเกลือนะครับทำนาเกลือหรือว่าทำเกลือ ต้มเกลือนะครับแล้วก็ตอนหลังนะครับ สร้างเขื่อนนะครับเป็นที่กักน้ำ ก็ช่วง เข้าพรรษา นะครับหรือว่าช่วงออกพรรษาก็จะมีแข่งเรือนะครับแข่งเรือ นะครับเป็นเมืองโบราณนะครับบ่อพันขัน ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็หลวงปู่ผ่านปู่วงนะครับเป็นผู้ครอง นครนะครับ เจ้าเมืองโบราณสมัยคนแปดศอกนะครับ วันนี้มาทำบุญนะครับพาลูกชาย น้องกันมาทำบุญนะครับเสี่ยงโชค ครับหยิบคูปองมาสองลูกนะครับได้ สีทั้งสองลูกนะครับ ครับ มาทำบุญนะครับ ที่บ่อปันขันไหว้ปู่ผ่านปู่วงนะครับเจ้าเมืองโบราณสมัยโบราณครับสมัยคนแปดศอก ขอบคุณที่รับชมครับ